สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พบกับรายการ Class A รายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลา หนึ่ง นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ พบกับวิชาฟิสิกส์กับเทคนิคการท่องจำสูตร สาม ตัวแปรแบบง่ายๆนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เราได้คุณครูนัทเนี่ยมาช่วยสอนเทคนิคแบบเก๋ๆง่ายๆเฟี้ยวๆให้กับพวกเราเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Class A โดยพี่นาทีซีจาก ซี ยู Bank นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการจำสูตรง่ายๆนะครับ โดยการใช้สามเหลี่ยมนะครับ การวาดสามเหลี่ยมเพื่อช่วยในการจำสูตร สาม ตัวแปรง่ายๆนะครับอ่าหลักการง่ายๆครับ ก็ต้องวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อน สามเหลี่ยมอ่าเสร็จแล้วแบ่งเป็น สาม ช่อง ช่องบน หนึ่ง ช่อง ช่องล่าง สอง ช่องนะครับ สามเหลี่ยมที่เห็นนี้อ่าเสร็จแล้วยังไงต่อ ทีนี้สมมุติเราจะใช้กับสูตรอะไรก็ได้ที่มี สาม ตัวแปร เช่น เรื่องไฟฟ้ากฎของโอมบอกไว้ว่า V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับ เราก็เขียนเลยครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ แล้วเอา V นะครับมาไว้ข้างบน เสร็จแล้วเอา I กับ R มาไว้ข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการหาค่าใดค่าหนึ่งนะครับ เช่น สมมุติเราต้องการหาค่า V เราก็คือเราจะปิด V นะครับ ปิดตัว V ไป เอานิ้วปิดเลย จะเห็นว่า I คูณ R อยู่ข้างล่าง อ่า สมมติเอาลองใหม่ ถ้าเกิดเราต้องการหาค่า R หรือค่าความต้านทาน เราก็เอานิ้วปิด R จะเห็นเท่ากับ V ส่วน I ใช่ไหมครับ อ่า ง่ายๆแบบนี้
โอ้โห เป็นวิธีง่ายๆนะครับ และฉลาดสุดๆไปเลยครับคุณครูนัทครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าสามเหลี่ยมเนี่ยจะมาสามารถช่วยในการท่องจำได้ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตเนี่ยวิธีการจำของคนเราเนี่ยอาจจะลามไปถึงสิ่งของในชีวิตประจำวันอย่างเช่นหม้อน้ำปลั๊กไฟ พัดลม หรือว่าราวบันไดก็ได้นะฮะสำหรับเทคนิคการจำดีๆอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากได้อีกอย่าลืมติดตามชมได้ใหม่ในชั่วโมงหน้ากับ Class A ครับ สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ